ช่วงนี้เนี่ย ผมกำลังทำเส้นทางท่องเที่ยว ทางทะเล เส้นทางท่องเที่ยว ทางเรือนะครับท่องเที่ยวทางน้ำ ในทะเลสาบสงขลานะครับ ทำท่องเที่ยว ชุมชน ทำท่องเที่ยวทางน้ำทำท่องเที่ยวทางเรือ ในทะเลสาบสงขลาเนี่ย ถ้า ไม่คุยกับคนนี้เนี่ยคงไม่ได้นะครับ คุณจรูญแก้ววชีทรัพย์นะครับนายกสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงและเจ้าของโรงแรมหาดทองรีสอร์ทจังหวัดพัทลุง ภาคประชาชนภาคเอกชน ที่ร่วมพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุง มองเห็น ศักยภาพ ของการท่องเที่ยวทางน้ำในทะเลสาบสงขลา มองเห็นการท่องเที่ยว ศักยภาพ ของการท่องเที่ยวของเกาะกระอำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุงนะครับเป็นหมุดหมาย สำคัญของการท่องเที่ยวทางน้ำในทะเลสาบสงขลานะครับทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่คุณจรูญแก้ววจีทรัพย์นี่แหละนะครับคุณจรูญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่าน
ครับสบายดีนะครับ
สบายดีสบายดี
นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับช่วงนี้ที่หาดทองเนี่ยคนเต็มทุกวันไหมครับท่าน
ไม่เต็มทุกวันนะฮะเศรษฐกิจไม่ดี
อ๋อเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับนะ
นะ นักท่องเที่ยวคนไทยก็ ประชุมสัมมนาน้อยลง
เออ
ถ้าคนต่างชาติเนี่ยก็คือว่าที่ผ่านมา ขึ้นมาเที่ยวพัทลุงเนี่ยก็คือว่ามันก็มีหลายเรื่องเนาะฮะเรื่องรถบัสมีปัญหาที่ว่ามันมาถึงพัทลุงไม่ได้ตรงนี้ก็มีส่วน ที่ว่าทำให้นัก
อืม
คนน้อยลงที่เข้ามาที่พัทลุง
อืม ครับ
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ จะขับรถมาเอง
อืม
การจัดการการท่องเที่ยวมาเนี่ยเสียดายมาก
ครับ
ที่
ครับครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่รถบัสอยู่ที่หาดใหญ่เป็น หลายสิบคันก็ไม่ได้มาสักคันอย่างเนี้ยนะ
อืม โอเค อ่ะวันนี้เรามาดูแนวความคิดอยากฟังแนวความคิดของคุณจรูนหน่อย คุณจรูน คิดอย่างไรจึงมาทำธุรกิจการท่องเที่ยวจึงมาส่งเสริมการท่องเที่ยว ทางทะเลสาบสงขลามาส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เกาะกระกลางทะเลสาบสงขลาเนี่ยคุณจรูนมองเห็นอะไรหรือว่าคิดยังไงฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยคือว่าทางบริษัทมาพัฒนาเกาะกะตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ปี38ปี40นะเนาะ แต่คิดแล้วเนี่ย20กว่าปีที่ผ่านมา20กว่าปีที่ผ่านมา20กว่าปีเนี่ยพัทลุงนี่
อืม
ก็คือว่าไม่มีการท่องเที่ยวที่ว่ามันเหมือนวันนี้เนาะ
ครับ
ตอนนั้นก็คิดว่าโอเคว่าพวกผมเนี่ยทางบริษัทนะฮะพวกผมนี่ทำการท่องเที่ยวเนี่ยจากเบตงนะฮะหมู่บ้านปิยมิตร122แล้วก็มาถึง เขาน้ำค้างนาทวีนะครับ ก็คือว่าทำท่องเที่ยวมาตลอด ก็ตอนนั้นก็บางเห็นแล้วว่าทั้งพัทลุงเกาะกาบเนี่ย ก็คือเหมือนเป็นที่ท่องเที่ยวน่าจะพัฒนาได้นะฮะ ตอนนั้นก็คือว่าทางบริษัทกับคุณพ่อผมเนี่ย ก็คือ ไปคุยกับ ผู้ว่าจังหวัดพัทลุง ผู้ว่าจังหวัดพัทลุงก็โอเคว่าเห็นแล้วก็บอกว่าให้บริษัทเรานี่แหละ การท่องเที่ยวหรือว่า บริษัทเหรียญฉายเนี่ยไปช่วยพัฒนาท่องเที่ยวที่เกาะหน่อยได้ไหม ตอนนั้น
อืม
ก็มีฝากมาสัก 3-4 เกาะเนาะ มีเกาะกาบมีเกาะ
ครับ
ออยอะไรเนี่ยนะ เสร็จแล้วเนี่ยคือว่าทางบริษัทก็เลือกเกาะกาบนี่มาพัฒนาดูว่าเป็นยังไง ก็เสร็จแล้วนี่ก็คือว่าตั้งแต่นั้นน่ะก็คือว่าเริ่มพัฒนานิดๆหน่อยๆเข้ามานี่ก็คือว่าเป้าหมาย
ครับ
ตลาดเนี่ยคือคนต่างชาติ ให้มาเที่ยว
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็คือว่าเกาะกะนี่ทำขึ้นมาแล้ว20กว่าปีนะฮะปัจจุบันถึงวันนี้ คนต่างชาติมาเลเซียเนี่ยคนสิงคโปร์อินโดนีเซียเนี่ยรู้จักเกาะกะเยอะนะฮะ พูดง่ายๆว่า 10 ปีที่ผ่านมา
อืม
ก็มาแล้วหลายแสนคนอาจจะ
อืม
คนไทยไม่เคยรู้ ที่ เกาะกะเนาะ
ครับ
แต่นั้น ถามว่าทำไมมองว่ามาทำไมมาพัฒนาที่นี่ที่เกาะกะเนี่ย จริงๆในเกาะกะนี่เป็นพื้นที่อยู่ ทะเลกลางทะเลสาบติดกับเกาะสี่เกาะห้าที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างเกาะหมากเนี่ยเข้าไปสงขลามันก็ไม่ไกล แต่ตรงนี้มันเป็นจุดที่ท่องเที่ยวเนี่ยพูดง่ายๆว่า ทั้งจังหวัดพัทลุงอ่ะมีที่เดียว นะฮะ ที่ว่านั่งเรือไปลงเกาะแล้วก็ไปเดินบนเกาะได้นี่ก็คือเกาะกะที่เดียวผมว่าเป็นอันซินท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุง ครับ
อืมอืมนะครับ
ถึงวันนี้ จากนี้แล้วก็ชัดเจนเนาะ ว่า
ครับ
เกาะกะ ก็เป็นหนึ่งเดียว นะฮะเป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดพัทลุงที่เป็นเกาะลงไปเดินเที่ยวได้ นะฮะ
ถ้า คุณจรูญครับมาถึงวันนี้เนี่ย คุณจรูญคิดว่าการท่องเที่ยวที่เกาะกระเนี่ยเกาะกระเนี่ยทำอย่างไรให้เกาะกระสามารถที่จะ ท่องเที่ยวได้ไปถึงจุดสูงสุด ของการท่องเที่ยวในทะเลสาบสงขลาเนี่ย ต้องพัฒนาเกาะกระอย่างไร ต้องให้ไปเชื่อมโยงกับอะไร ภาครัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลืออย่างไร หรือว่าอีกไม่นานจะมีสะพานจองถนนไปเกาะใหญ่เกิดขึ้นมาเนี่ยจะมีผลทำให้การท่องเที่ยวเกาะกระการท่องเที่ยวในทะเลสาบสงขลา รุ่งเรืองมากขึ้นไหมครับคุณจรูญครับ
แน่นอนครับ อันนี้ก็คือว่าที่ตอนนี้ผมก็คุยกับทุกหน่วยงานที่ทางจังหวัดพัทลุงว่า
อืม
เกาะกะเนี่ยทางบริษัทเนี่ยพัฒนามา 20 กว่าปีแล้วนะ โอเคว่าตอนนี้ก็พยายามว่าหน่วยงานไหนใช่ว่าเอาไปต้องเข้ามาช่วยกันส่งเสริมทางเกาะกะนะฮะหรือว่ามาช่วยประชาสัมพันธ์หรือว่ามามีงบบางส่วนนะฮะมาช่วยกัน พัฒนาเกาะกะให้มันดีขึ้นนะ ทางบริษัทนี่ ทำมา 20 กว่าปีเนี่ยก็คือว่าทำมาเยอะแล้วนะฮะผมบอกว่า ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วเนี่ยหน่วยงานเนี่ย ต้องเข้ามาช่วยกันดูแลตรงนั้นช่วยกันทำท่องเที่ยวให้ตรงนี้ดีขึ้น ตรงนี้แหละก็คือว่าที่สะพานมโนราเนี่ยอันนี้คือว่าเป็นจุดสำคัญเนี่ยการท่องเที่ยวนี่ มันจะพลิกไปอีกแบบหนึ่ง นะฮะเพราะว่าจากนี้จากหันทองที่ท่าเรือของผมไปเกาะกลางเนี่ย ไปถึงสะพานมโนรานี่แค่ 7-8 กิโล ตรงนี้มันไกลมาก
อืม
อันนี้ถึงจะว่าโอเคทางจังหวัดก็เตรียมพร้อมแล้วนะฮะว่าบริเวณแถวนี้อย่างเช่นมาจากบางแก้วมาจากเขาชัยสนมาจากป่าพยุนนะฮะรอบวง ตรงนี้ รอบ บ่อตรงนี้ก็ทางทุกตอนนี้ขยาย ทาง ใกล้จะเสร็จนะฮะก็ทำไปแล้ว 70-80% ตอนนี้ทำแล้ว 70% 80% นี่คือว่าจะรองรับ สะพานมโนนาอนาคตที่ รถที่ผ่านมาจากสงขลาไปมา ผมโอเคว่าผมก็มีประชุมกับทางจังหวัดนะฮะจังหวัดนี่ก็คือว่าตอนนั้นจังหวัดนี่ มีประชุมว่า ทางอพท.เนี่ย ก็คือว่า
อืม
มีร่วมกับจังหวัดเนี่ยมีงบส่วนหนึ่ง ก็คือว่าอยากให้พัทลุงเนี่ย หาพื้นที่ออกมา ที่เดียวที่ว่า มาช่วยกันพัฒนาตรงนั้น ก็คือจริงๆแล้วทางจังหวัดพัทลุงนั้นอ่ะถ้าว่าตามประชุมเนี่ยมันมีสี่มุมเนาะ ให้เลือกจาก
อืม
ป่าพยอมนะฮะศรีนครินทร์ แล้วก็ควนขนุนหรือว่าป่าพยูนที่เกาะหมากตรงนี้ ผมก็พยายามบอกว่าโอเคว่าควรจะเอาโครงการต่างๆเนี่ยโอเคว่างบของปี 70เนี่ยลงมาที่ ป่าพยูนที่เกาะหมากที่เกาะกะใกล้ๆตรงนี้ ทำตรงนี้พื้น ถนน ไฟแล้วก็ไปปรับปรุงสถานีรถไฟที่หันเทานะฮะให้เป็นที่ท่องเที่ยวเป็นศูนย์ท่องเที่ยวนะฮะให้ชัดเจน แล้วก็มาเข้าสู่ ท่องเที่ยวของ ป่าพยูนตรงนี้คือเกาะกะเป็นที่เดียวที่ว่านักท่องเที่ยว มาวันไหนก็ได้คือว่าทางเกาะกะพร้อมอยู่แล้ว แต่ตรงนี้ก็คือว่าตอนนี้ รับ จังหวัดเห็นด้วย นะฮะว่าปี 70 เนี่ย โอเคมีงบลงมาพัฒนาที่ป่าพยูนที่ท่องเที่ยวตรงนี้
อืม
เป็นโครงการใหญ่เลยเป็นโครงการของจังหวัด
อืม
นะฮะถ้ามองอย่างนี้แล้วเนี่ยสะพาน ถ้าตามกำหนดการนี้น่าจะอยู่ปี 72 ถึงจะเปิดได้ นะฮะ ปี 72 เปิดได้นี่เกิดจากนี้ไปเราอีก3 ปีกว่า 4 ปี แล้วก็ของโครงการที่ลงมาเนี่ยพัฒนาเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวของ ป่าพยูนตรงนี้ก็คือโครงการงบนี้ก็คืออยู่70และ70เนี่ยงบลงมาแล้วเนี่ยก็คือว่าไปสอดคล้องกับปี 72 หลังจาก 4-5 ปีผมว่าตรงนี้ ที่ท่องเที่ยว เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวที่ ดีขึ้น เธอทวีคูณแน่นอนครับ
ครับคุณจรูญครับ ภาพของการท่องเที่ยว ปากพะยูนท่องเที่ยวพัทลุงที่เป็นรูปธรรม สะพานจองถนนเกาะใหญ่ที่เป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นก่อสร้างแน่นอนตอนนี้ประมูลสัมปทานกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ คุณจรูญอยากจะพูดถึงใครบ้างอยากจะขอบคุณใครบ้างที่ทำให้การท่องเที่ยวของพัทลุงเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อเนี่ยอยากจะพูดถึงใครอยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
ตรงแค่จุดนี้นะฮะก็คือว่าอยู่ช่วงพอดีว่าตอนนั้นที่ภูมิใจไทยเนาะ ท่านพิพัฒน์นะฮะก็เป็นที่ท่องเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะฮะแล้วท่านนาทีเป็นคนพัทลุงนี่ก็พยายามผลักดันการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงตรงนี้ต้องขอบคุณ ท่านอย่างสูงว่า ผลักดันนะฮะ สะพานตรงนี้ ให้สำเร็จ ถือว่าวันนี้ก็คือว่าทุกอย่าง ก็คืออยู่ในงบประมาณอยู่แล้วนะฮะก็คือว่าอนาคต ท่องเที่ยวมันจะดีขึ้นจากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ มูลค่าที่ดินอะไรต่างๆทุกอย่างมันก็มีบุญ มันจะขึ้นมา มหาศาลและตรงนี้ผมว่าการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงนี่ถ้าพูดถึงสะพานตรงนี้ต้องขอบคุณท่านพิพัฒน์รัฐมนตรีการท่องเที่ยว ที่ผ่านมากับรัตนาทีครับผม
ครับวันนี้ก็ ใจเย็นๆไว้ก่อนนะคุณจรูญถึงว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีแต่ว่าการท่องเที่ยวของพัทลุงจะดีขึ้นจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้นะครับโรงแรมหาดทองเนี่ยคนเต็มทุกวันแน่เลยเรือของหาดทองเนี่ยก็ไปเที่ยวเกาะกระวันหนึ่งละหลายหลายรอบแน่นอนใช่ไหมครับคุณจรูญครับ
ครับคุณครับหวังว่ามี วันนั้นที่มาถึงครับ
ครับขอบคุณคุณจรูญมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ฟังครับคนทำงานนะครับ คุณจรูญเนี่ยนะครับ คุณจรูญเนี่ย เป็นคน มาเลเซียนะครับ พ่อของคุณจรูญเนี่ยเป็นเลขาธิการของ โจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายา นะครับซึ่งวันหลังเนี่ยก็มอบตัวเข้ามาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย แล้วก็ได้ สัญชาติ ไทย นะครับก็เป็นคนไทยคนหนึ่งคุณจรูญเนี่ยเป็นลูก นะครับเป็นลูกซึ่งพ่อเนี่ย เป็นคนมาพัฒนาเกาะกระไว้ตั้งแต่สมัยหลังจากโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาในประเทศมาเลเซียสลายเมื่อสักปี 2531 นะครับ สลายของโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาแล้วก็มาปี 38 ปี 40 อย่างที่คุณจรูญเล่าว่า ทางเครือข่ายเบตง นะครับมาจับมือกับเครือข่ายเขาน้ำค้าง แล้วก็เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเพื่อขอ พัฒนาเกาะ กลางทะเลสาบสงขลาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เลือกเกาะกระ แล้วก็การตัดสินใจของคนจีนกลุ่มนี้เนี่ยก็ไม่พลาดด้วยนะครับ 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเกาะกระได้รับความสนใจจากคนจีน คนอินโดนีเซีย คนสิงคโปร์ มีคนจีน คนอินโดนีเซีย คนสิงคโปร์มาเที่ยวเกาะกระ หลายแสนคนแล้ว โดยที่คนไทยไม่รู้นะครับ คนไทยยังไม่รู้เลยว่าเกาะกระอยู่กลางทะเลสาบสงขลาเป็นอย่างไรมีอะไรสวยงาม แต่เกาะกระ เป็นที่รู้จักของคนจีน คนสิงคโปร์ คนอินโดนีเซีย คนมาเลเซีย คนจีนจะมาเที่ยวเกาะกระแล้วเป็นจำนวนมาก หลังจากนี้สะพาน จองถนนเกาะใหญ่เสร็จ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางเชื่อมโยงตัดถนนไปเชื่อมโยงให้มันง่ายขึ้นที่มายังสะพานจองถนนเกาะใหญ่ ก็จะทำให้การท่องเที่ยว ปากพยูน การท่องเที่ยวทะเลสาบสงขลา การท่องเที่ยวเกาะในทะเลสาบสงขลาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาอย่างแน่นอนท่านผู้ฟังครับ